สวัสดีครับพี่น้องทุกคนครับมีหลายคน อ้างเหตุผลและก็พยายามยืนยันว่าพระเยซู ทรงเป็นขึ้นมาจากความตายจริงๆครับและก็มีหลายคนก็แย้งว่าพระเยซูไม่สามารถที่จะเป็นขึ้นจากความตายได้ครับพระคัมภีร์ส่วนใหญ่จะบันทึกว่าพระเจ้าทรงกระทำหรือทรงชุบ ให้พระเยซูเป็นขึ้นจากความตายครับ ฉะนั้นใครก็ตามที่เชื่อว่าพระเจ้าทรงกระทำได้ทุกสิ่งก็ไม่ยากที่จะเชื่อว่าพระเจ้าทรงกระทำให้พระเยซูเป็นขึ้นจากความตายได้ครับการเป็นขึ้นจากความตายของพระเยซูเป็นเรื่องราวในประวัติศาสตร์ครับมีหลักฐานทางประวัติศาสตร์ครับคือมีการบันทึกเอาไว้ใน หนังสือพระกิตติคุณสี่เล่มครับที่เราเรียกว่ามัทธิว มาระโก ลูกาและก็หนังสือยอห์นครับพระกิตติคุณทั้งสี่เล่มได้บันทึกเรื่องราวเกี่ยวเกี่ยวกับการตายและการเป็นขึ้นจากการตายของพระเยซูไว้ในบทท้ายๆครับคำพูดติดปากคำหนึ่งซึ่งทุกคนเรียกการเป็นขึ้นจากความตายของพระเยซูว่า อุโมงค์ว่างเปล่าครับคำว่าอุโมงค์ว่างเปล่านั้นมีสองความหมายครับคือหนึ่งมีความหมายทางประวัติศาสตร์ครับ แล้วก็สองมีความหมายทางศาสนศาสตร์ครับแน่นอนครับคริสเตียน เชื่อว่าอุโมงค์ว่างเปล่าเกิดขึ้นจากการที่พระเจ้าทรงชุบ ให้พระเยซูเป็นขึ้นจากความตายครับส่วนคนที่สงสัยและไม่ยอมรับในเรื่องนี้ก็สามารถแย้งว่าการที่อุโมงค์ว่างเปล่านั้นไม่จำเป็นว่าพระเยซูจะเป็นขึ้นจากความตายครับเพราะอุโมงค์ว่างเปล่าสามารถเกิดขึ้นได้เพราะว่าพระศพของพระเยซูถูกขโมย หรือถูกเคลื่อนย้ายหรือ พระเยซูไม่ได้สิ้นพระชนม์จริงๆครับเพียงแต่สลบไปหลังจากนั้นก็เป็นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งครับเราจึงเห็นว่าการที่เราคิดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีต แบบหนึ่งแบบใดครับก็จะมีความหมาย ทางศาสนศาสตร์ที่แตกต่างกันครับเรามาศึกษาการตีความของผู้เขียนผู้บันทึก พระกิตติคุณครับเกี่ยวกับการตายและก็การเป็นขึ้นจากตายของพระเยซูครับการตีความว่า อุโมงค์ว่างเปล่านั้นมีความหมายว่าอะไรครับได้บันทึกไว้ใน พระกิตติคุณสี่เล่มครับเราพบองค์ประกอบสี่อย่างเกี่ยวกับการรายงานการคืนพระชนของพระเยซูในหนังสือกิตติคุณครับประการที่หนึ่งอุโมงค์ที่ได้บรรจุพระศพของพระเยซูในตอนเย็นวันศุกร์ครับ แล้วก็ถูกค้นพบว่าว่างเปล่าและก็ไร้พระศพ ของพระเยซูในเช้าวันอาทิตย์ครับ และผู้ที่ค้นพบอุโมงค์ครั้งแรกว่าว่างเปล่าก็รู้สึกตกใจมากครับและประการที่สองครับ พวกที่พบว่าอุโมงค์ว่างเปล่าแล้วก็ กลับไปรายงานให้คนอื่นฟัง และคนอื่นที่ได้ยินคำรายงาน ต่างก็คิดว่าเป็นเรื่องเหลวไหลครับ แม้แต่พวกสาวกเองซึ่งเป็นคนวงในของพระเยซู ก็ไม่ยอมเชื่อเรื่องนี้ในตอนแรกๆครับประการที่สามครับต่อมาเมื่อพวกสาวกเอง ก็ได้รายงานว่าพวกเขามีประสบการณ์เป็นการส่วนตัวและบอกว่าเขาได้เผชิญหน้ากับพระเยซู ผู้ที่เป็นขึ้นจากความตายซึ่งได้ปรากฏและก็สนทนากับพวกเขาเป็นประหนึ่งว่าพระองค์ยังมีชีวิตอยู่จริงๆครับแล้วประการที่สี่ครับพวกสาวกก็เริ่มประกาศ และก็เทศนาว่าพระเยซู เป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าของพวกเขา และพระองค์ก็ยังมีชีวิตอยู่และไม่ได้ตายจากพวกเขาไปครับการเล่าเรื่องเกี่ยวกับอุโมงค์ว่างเปล่าในพระกิตติคุณทั้งสี่เล่มถือว่าเป็นประเด็นที่สำคัญมากครับ ได้บันทึกไว้ในมัทธิวบทที่ยี่สิบแปด ข้อที่หนึ่งถึงสิบแล้วก็มาระโกบทที่สิบหกข้อหนึ่งถึงแปดแล้วก็ลูกาบทที่ยี่สิบสี่ข้อหนึ่งถึงสิบเอ็ดแล้วก็พระธรรมยอห์นบทที่ยี่สิบข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สิบครับถึงแม้ว่าการรายงาน เรื่องการเป็นขึ้นจากความตายของพระเยซู อาจจะมีมุมมองที่แตกต่างกันครับระหว่างพระกิตติคุณสี่เล่มครับแล้วก็ในบางรายละเอียดก็มีความแตกต่างกันมากครับซึ่งถือว่าเป็นเรื่องปกติครับในการที่ มีการรายงานสิ่งที่เห็นกับตาครับเพราะในโลกแห่งความเป็นจริงครับว่าถ้าเหตุการณ์หนึ่งเหตุการณ์ใดเกิดขึ้นแล้วก็มีผู้เห็นกับตามากกว่าหนึ่งคนแล้วก็ทั้งสองคนก็ออกไปรายงาน ให้กับคนอื่นฟังก็จะเห็นว่ามีการรายงานที่ไม่เหมือนกันครับเพราะว่าการรายงานนั้นขึ้นอยู่กับมุมมองของแต่ละคนครับแล้วก็เหตุผลที่เขารายงานหรือผู้ฟัง ก็เป็นเหตุผลหนึ่งทำให้การรายงานนั้นแตกต่างกันไปครับแม้แต่จะเป็นการรายงานที่เป็นเหตุการณ์เดียวกันครับเพราะว่าไม่มีใครสามารถที่จะจดจำรายละเอียดของเหตุการณ์นั้นได้ทั้งหมดครับสิ่งที่น่าสนใจสิ่งหนึ่งครับในการรายงานของกิตติคุณทั้งหมดทั้งสี่เล่มครับสิ่งหนึ่งซึ่งเหมือนกันครับก็ก็คือผู้ที่ค้นพบอุโมงค์ว่างเปล่านั้นเป็นผู้หญิงเราพบว่าในวันอีสเตอร์แรกครับพวกผู้หญิงเป็นพวกที่ไปที่อุโมงค์เก็บพระศพ ของพระเยซูเป็นพวกแรกครับในวัฒนธรรมประเพณีของชาวยิวครับเราทราบว่า เขาให้คุณค่ากับผู้หญิงน้อยมากครับ ผู้หญิงไม่สามารถที่จะเป็นพยานยืนยันใดๆได้ที่ศาลแล้วก็ให้ข้อมูลใดๆที่จะเชื่อถือได้ครับฉะนั้นคำพยานที่เกิดจากผู้หญิงย่อมขาดน้ำหนักเพราะฐานะทางสังคมให้การยอมรับผู้ชายมากกว่าผู้หญิงครับแต่ในทางตรงกันข้ามกับผู้เขียนพระกิตติคุณทั้งสี่ ได้ให้น้ำหนักไปที่ผู้หญิงมากกว่าผู้ชายด้วยซ้ำไปครับในหนังสือมาระโกถึงกับเอ่ยชื่อผู้หญิง ออกมาด้วยครับคือมารี แล้วก็มารีมักดาลาครับแล้วก็มารีแม่ของยากอบแล้วก็นางสโลเมครับซึ่งปรากฏอยู่ในบทที่สิบห้า ข้อสี่สิบข้อสี่สิบเจ็ดและก็บทที่สิบหกข้อหนึ่งครับแล้วก็มาระโกก็ไม่ได้เอ่ยชื่อผู้ชายซึ่งเป็นสาวกเลยครับการเป็นขึ้นจากความตายของพระเยซูชาวนาซาเรต ดูเหมือนว่าทำให้พวกเขาแปลกใจไม่น้อยทีเดียวครับในความคิดของคนยิวทั่วไปแล้วครับเขาไม่เคยเชื่อว่าจะมีการเป็นขึ้นจากความตายแบบที่พระเยซูเป็นขึ้นจากความตายครับถึงแม้ว่าคนยิวโดยทั่วไปก็จะเชื่อว่ามีการเป็นขึ้นจากความตายครับ แต่เหตุการณ์อย่างนั้นจะเป็นเรื่องของอนาคตครับ การเป็นขึ้นจากความตายของมนุษย์จะเกิดขึ้นตอนสิ้นโลกนี้เท่านั้นครับเราอ่านพบในพระคัมภีร์ครับว่าแม้แต่พวกฟาริสีเองครับก็เชื่อเรื่องการที่มนุษย์จะเป็นขึ้นมาจากความตายในอนาคตครับ คือหลังจากที่มนุษย์ทุกคนได้รับบำเหน็จรางวัลและก็การพิพากษาของแต่ละคนส่วนพวกซาดูสีครับเป็นพวกหนึ่งพวกเดียวครับที่ไม่เชื่อ เรื่องการที่มนุษย์จะเป็นขึ้นจากความตายครับไม่ว่าเมื่อใดก็ตามมนุษย์ไม่สามารถที่จะเป็นขึ้นจากความตายได้ครับเปาโลเองครับซึ่งเป็นฟาริสีก็เชื่อเรื่องการเป็นขึ้นจากความตายซึ่งเราอ่านพบในกิจการบทที่หก บทที่ยี่สิบหกครับข้อที่หกถึงข้อแปดครับการเป็นขึ้นจากความตายของพระเยซูเป็นฐานหลักสำคัญของข่าวประเสริฐครับที่คริสตชน ได้เชื่อและก็ปรากฏอยู่ตลอดพระคัมภีร์ใหม่ทั้งเล่มเลยทีเดียวครับมาถึงตอนนี้ผมอยากให้พี่น้องแบ่งคำออกเป็นสองคำครับซึ่งเราเรียกเป็นภาษาอังกฤษว่า event กับ meaning ครับ event ก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไปแล้วในประวัติศาสตร์ครับซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและก็ไม่มีในปัจจุบันนี้แล้วครับยกตัวอย่างว่า กรุงศรีอยุธยาเคยเป็นเมืองหลวงของอาณาจักรสยามครับแล้วก็ถูกพม่าทำลายหรือพระเจ้าตากสินมหาราชทรงกอบกู้อิสรภาพจาก พม่าเมื่อประเทศสยามเสียกรุงครั้งที่สองครับจะเห็นว่าเหตุการณ์ทั้งสองเหตุการณ์ที่ผมกล่าวก็ผ่านพ้นไปแล้วครับ แล้วเราที่เกิดมาทีหลังก็ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์นั้นแล้วอะไรล่ะครับที่จะทำให้เหตุการณ์นั้นสำคัญ แล้วก็มีความหมายตราบเท่าทุกวันนี้ครับคริสตชนหรือคริสเตียนไม่ได้เพียงแต่ท่องจำหรือว่าสาธยายเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในอดีตที่เกี่ยวกับพระเยซู ให้คนอื่นฟังเท่านั้นครับแต่สิ่งที่สำคัญครับก็คือการตีความหมายของเหตุการณ์นั้นว่าเป็นเหตุการณ์ที่สำคัญและก็มีผลกระทบต่อเราณปัจจุบันนี้ครับอีกตัวอย่างหนึ่งครับซึ่งพระนเรศวรได้ทรงหลั่งน้ำลงสู่แผ่นดิน ด้วยน้ำเต้าทองคำที่เมืองแครงครับเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไปแล้วในอดีตและเราทุกคนก็ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์นั้นครับแต่เหตุการณ์นั้นสำคัญครับเพราะว่าอาณาจักรสยามไม่ยอมเป็นประเทศราชของพม่าอีกต่อไป นับตั้งแต่เหตุการณ์ที่พระนเรศวรทรงหลั่งน้ำลงสู่พื้นดินที่เมืองแครงครั้งนั้นครับเหมือนกับท่านเปาโลได้เขียนจดหมายไปถึงคริสตจักรโครินธ์ในบทที่สิบห้าครับซึ่งเชื่อว่าการเขียนจดหมายครั้งนี้เกิดขึ้นไม่น้อยกว่าสิบห้าปี จากเหตุการณ์ที่พระเยซูทรงสิ้นพระชนม์และก็เป็นขึ้นจากความตายครับซึ่งเปาโลบอกว่าพี่น้องทั้งหลายข้าพเจ้าขอให้ท่านคำนึงถึงข่าวประเสริฐ ซึ่งเคยประกาศแก่ท่านทั้งหลาย ซึ่งพวกท่านได้รับไว้และก็ตั้งมั่นคง ตั้งมั่นคงอยู่ และท่านจะได้รับความรอดโดยข่าวประเสริฐนั้นถ้าพวกท่านยังยึดมั่นในคำที่ข้าพเจ้าประกาศนั้น นอกจากว่าท่านเชื่อแบบไร้ผลแล้วก็ในข้อที่สามครับเพราะว่าข้าพเจ้าได้รับมอบเรื่องสำคัญที่สุด ที่ได้รับมานั้นแก่พวกท่านคือพระคริสต์ทรงวายพระชนเพราะบาปของเรา เรื่องราวการตายเหตุการณ์การเป็นขึ้นจากความตายของพระเยซู ได้เล่าส่งต่อต่อจนถึงท่านเปาโลครับเปาโลไม่เพียงแต่ยกเรื่องเหตุการณ์ในอดีตที่เกิดขึ้นครับแต่เปาโลได้ให้ความหมายว่าการตายของพระคริสต์ซึ่งเป็นประวัติศาสตร์แต่เป็นเรื่องปัจจุบันเพราะว่าพระคริสต์ทรงตายเพื่อบาปของเราครับฉะนั้นการตายจึงเป็นเหตุการณ์ครับ แต่เพื่อบาปของเราเป็นความหมายครับเราต้องแยกออกจากกันครับระหว่างเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับความหมายของเหตุการณ์นั้นครับเพราะว่ามีหลายคนครับที่ถูกตรึงตายที่ไม้กางเขนครับ แม้แต่ในวันที่พระเยซูถูกตรึงที่กางเขนก็ยังมีโจรอีกสองคนครับที่ถูกตรึงเหมือนกับพระเยซูที่กางเขนด้วยครับแต่การตายของโจรสองคนในวันนั้นก็ไม่ได้มีความสำคัญอะไรสำหรับคริสเตียนเลยครับเราจึงพอสรุปได้ว่าผู้เขียนพระคัมภีร์ รวมทั้งเปาโลครับส่วนใหญ่ก็จะเน้น ไปที่ความหมายของเหตุการณ์มากกว่าที่จะรายงาน รายละเอียดของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับเรื่องราวที่เกิดขึ้นในอดีตจะต้องมีความหมายทางศาสนศาสตร์ด้วยครับเช่นศาสนศาสตร์เรื่องความรอดเรื่องการยกโทษการให้อภัยและการที่มีชัยชนะเหนือความตายครับศาสนศาสตร์เหล่านี้อยู่บนพื้นฐานของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในประวัติศาสตร์ที่เกี่ยวกับการตีความหมาย การตายและก็การเป็นขึ้นจากความตายของพระเยซูครับฉะนั้นข่าวประเสริฐหรือพระกิตติคุณที่คริสเตียนประกาศ จึงมีมากกว่าการประกาศเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในประวัติศาสตร์ครับข่าวประเสริฐไม่ได้เพียงแต่บอกว่ามีครั้งหนึ่งมีชายคนหนึ่งชื่อเยซูชาวนาซาเรตได้ถูกฆ่าตายที่กางเขนพร้อมกับโจรอีกสองคน แต่เรื่องราวทางประวัติศาสตร์ครับมีความหมายที่สำคัญมากซ่อนอยู่ครับก็คือว่าพระเยซูทรงถูกนับให้เข้าอยู่กับคนบาปเพื่อคนบาปจะรับการยกโทษ ผ่านทางการตายและการเป็นขึ้นจากความตายของพระเยซูครับมาถึงตอนนี้ผม หวังว่าพี่น้องทุกคนสามารถที่จะแยกแยะออกระหว่างเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในประวัติศาสตร์กับความหมายของเหตุการณ์นั้นครับเราก็จะสามารถตีความ หรือให้ความหมายเกี่ยวกับการตายและก็การเป็นขึ้นจากความตายของพระเยซูได้อย่างถูกต้องครับพบกันอีกในตอนต่อไปสำหรับวันนี้ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนสวัสดีครับ